เราสี สาวนี้ผู้งามพอ อนุวันนา
ไปไปไป เป็นบางลูกติดชีวิตบ่ดีปานใด เจ้าสิรับอายได้ไหม สิว่าจังได น้อ นา
เราสิไปเขื่อนอุบลรัตน์กันเราสิไปลำก่อน ไปลำก่อนซึ่ง อุ้ยอย่าทายใกล้เลย
สวัสดีครับสำหรับวันเสาร์ วันนี้เรามีภารกิจไปงานกอล์ฟที่เขื่อนอุบลรัตน์เป็นงานของศิษย์
ยังอยู่ในหม้อกับจ้ากูอีก
เก่าครับผม วันนี้มีน้องส้มที่นั่งกลางแล้วก็เจ้าของช่องอยู่ฝั่งนู้นครับ แล้ว โชเฟอร์วันนี้เราเป็น
เดปาเจโร่ฮะเนาะ
เยสเซอร์ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เราโดนเร่งครับ
ข้างคนขับคือหมีครับผมหมีเจ้าเก่าเจ้าเดิม
กูอยู่ เปิดจังได เปิดมึงได้ล่ะ ฮะ
โอ้เวลาเร่งรีบ
รู้สึกว่า
ไอ้เหี้ยกูก็ถือหลายอย่างเหรอวะ อันนี้คือรีบจอดที่ VIP ครับเขาก็เขื่อนอุบลรัตน์ เฮ้ยเราไปซิ่งรถกอล์ฟเล่นปะ
สวัสดีครับ
สงสัยแต่เมื่อคืนเหรอกูไกลตัวอย่าง
คนอ่อนไง
เหรอ
เราอ่อน
เอา พูดกับกัน
มันบดต้นหอมเนาะ
มันกินหายว่ะ
ปกติอย่าง ผมคนนี้ยังกินเลย
วันละมันฝืดคอ
จำหลักนี่กินต้นหอม
ไอ้กินต้นหอม นี่เราหอมมันหลาย
ขอหอมหน่อย
มัน เลือดตาม
เฮ้ยเจ้าถิ่นมาว่ะ
นี่ก็เป็นวะนี่ฮะ มึงเรียนไปกดกอบเขา สวัสดีครับเอามือเนี่ย ยังยอสวัสดีครับ
นี่คือกำลัง modify แคน
สาวลีผู้งามพอ อนงวันนาดน้องสง่าลำลือคน
ได้บังวะ
ไผกะซาจนจนทวนทั่วปาทพี ยังบ่มีคู่แฟน อยู่โดมสมสอน น้องนั้นเกิดออกฮอนบ่สวงเศร้าในใส่ติง เจ็บในคิงในเนื้อหมอแก่กะบ่เศร้า ยายเจสซี่ก็เลยเว้า ให้นางเล่า อาการน้องว่าเจ็บเนื้อในคิงแนวว่าเจ็บใส่ติงกะสวงเศร้าหาจอยลิ้นลีน้อยลีน้อยพ่อยซาบักหนาวเวอร์และพี่ปีเตอร์เสนอมอบขอบคุณเรื่องว่าบุญมาไล่รับสลับปีย้อนส้มสวนเทือนี้ จังได้มีนอผัว จอย ได้เป็นคนแพ้เป็น ได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนาน
ลืมเนื้อ อยากตีกอล์ฟไหมครับ
ไม่ครับ
อยากตีอะไรครับ
ไม่พูดดีกว่าครับ
ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกอายได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้ว ก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียว
10L จริงๆมีสองตัวครับตีกล้องตัวหนึงบ่ได้เอาแบตมันมาเนาะ
เดี๋ยวจะวิ่งไปถ่ายตามลูกกอล์ฟเลย
หัวใจ
ตอนนี้พวกเรากำลังติดป้ายของสมาคม นะครับอาจารย์พิจิตรอันนี้น้องส้วม วันไหนจะทำนี่ล่ะ ไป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 
นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงมีหกนกกา พร่ำเพ้อหาเหมือนว่าจา
เขาต้องใส่อารมณ์ในเพลงใหม่เนาะ เป็นบ่าวลูกติดชีวิตบ่ดีปานใด เจ้าสิรับอายได้ไหม สิว่าจังได น้อ นา ก็อยากกลับไปเป็นผู้บ่าวแวงคือหมู่เขาแต่คำว่าพอมันแข็งคอ ว่า เจ้าสิรังเกียจอายบ่นา ผู้บ่าวก็ห่าง ลูกติด
มันแยกกันหลอก
ชนะทีมคนไหนวะ ฟอร์มดำนี่แมนพูน
ยากโคตรจับ เป็นตะเตะฟุตบอลได้ปะ
เวลาได้มาก ได้ขึ้นหนังกรอบมากเชิญถ่ายรูปครับเขาเตรียมก่อน เขาเตรียมอยู่ที่ก่อนสิมันยกขึ้นมานั่งกินกันรอก่อน
คือสุดอันนั้น คือสุดขายนมเปรี้ยว
ลูกหลานเป็นยังจังหวะบูแม่จังสัน
อันนี้
เห็นดูครับร้านขายของอยู่บ้าน
บางบ่หนูบอกว่าลูกชายหนู หนูบอกว่าลูกชายหนูเพิ่นมาสุดเพื่อนอันขายนมเปรี้ยวพะนะหนู
แล้วบอกว่าโด่งอะมีลูกใส่ก่อยบ่ครับตามได้บ่
ใส่ก้อย
ปลาเค็ม เนี่ย เชี่ย
คนเล่น สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับโอ้ยเสียงหลงขอโทษวันนี้นะครับ ไม้หวดกอล์ฟของท่านหนึ่งฟิวเอายังนะครับผมจังหวะนี้หวดหรือยังเอายังอีกน่าจะหวดของจริงครับมาแล้วครับดูจังหวะนี้เฮ้ย ปื้ยปุ่นนะ นกล่วงสองตัวมันบ้าเบอร์สิวะ โอ้ดูเหมือนจะวิ่งไปหวดหรือเปล่าครับเนี่ยตั้งไกลเลยเอาไม่ใช่นะครับลองเฉยๆมาแล้วครับจังหวะนี้ตั้งท่าเวียง โอ้ คือโอ้แท้ ลูกนี้เมื่อกี้น่าจะติดไซก้อยนะครับก็เลยโอ้เมื่อกี้นับหนึ่ง นับสองคนบังครับ หวดโอ้โหลูกนี้น่าจะไปติดอยู่ที่วงแหวนของดาวเสาร์นะครับเมื่อกี้ เฮ้ยพูดอะไรเนี่ย ลูกนี้น่าจะติดปั่นโป้งนิดนึงครับน่าจะไปชนคานก็ได้ ไม่ใช่ฟุตบอล เล่นคนเดียว
สบายสบายอากาศเย็น สายวิทย์วะสายวิทย์วะ ไฟฟ้าสบายสบายไม่มีร้อน ตัวเรียนยังเนี่ยตัวเรียนยังเนี่ย
ครุศาสตร์ครับ
ครุศาสตร์ครับ
โอ้เป็นคุณครูป่ะ
นะครับ
ครุศาสตร์ภาคใดมันมีสาขาไหมครุศาสตร์
สาขาครับ
เรียนยังไงเนี่ย
อุตสาหการครับ
อุตสาหการ
ครูสังกลเวลาเวียงแล้วไล่รุดป่ะครับ เป็นจะไล่รุดเด้อ
เนาะกับคน มันแข็ง
เป็นอิสระ
เป็นจะไล่รุดป่ะ
ตีมันเป็นแค่ตียังไงตีง่ายอย่างเลย ตีมาบอกเลยเนี่ยมาเก่งกันเลยตีน้อยเที่ยจำนวนตีต้องน้อยๆเนี่ยแข่งตีน้อยแข่งเก่ง ไอ้บอลเขาปลากันมั้ยฮะ บอกให้เด็กน้อยฟังว่าเจ้าหมุนเพิ่นถามว่าหมุนนี่ไล่เป็นตะลุดเนาะอายเนาะว่ามันบ่หลุดหรอกว่า รุ่นน้องรักษาการ รักษาการ
ลูกศิษย์ไอ้จานปิงแม่
อาจารย์ปิงแล้วตีเก่งอาจารย์ปิง ฮะเอาถ่ายรูปเหรอ
ทรงโลกเป็นเด็กเก่งแฮะ
เก่งเลยอาจารย์ปิง นี่หมูเสด็จเล่าเนี่ย
มัวสนิ
แดนปลาครับมันกันมันก็หน่อย
นี่เลยครับ
เห็นไหม
เห็น
เฮ้ย
แต่ว่าแปลก
อาจารย์จะพาผมยกล้อด้วย
ๆนี่แต่โลกกล้อง
ทำดีๆเด้อ
ขั้นลงกูอีทีมกล้องมาเก็ตก่อน
สวย อ่อนแล้วมั้งเนี่ย
แขกหมวกแดง
มาถ่ายรูปครับ โอ้ถ้ามีคนตีลงให้เสียตังค์นะอาจารย์ โอ้โห มวนครับ
ถ่ายว่าเหรอ
มีต้นไทรต้นโพอยู่ตรงนี้ เออต้นไทรหรือเปล่า นึกว่าขายใครเนี่ยมาไกลๆนึกว่าใคร ขายไข่ต้ม
ต้องขายเจ็บบาทเลย
ละร้อยครับ
แล้วก็
ต้องกินแรง ราคาเดียวกันเบิดผู้คนมักที่หอได้มันเรียกเอาให้หน้า
นี่เขาก็ไปเลยมา เราหัวยังแน่เลย
เฮ้ยอันนี้หลากสีดีว่ะ
ซูเปอร์สีราคาเท่ากันป่ะครับ
ราคาเดียวกัน
อ้าวแล้วสองหน่วยนี่เลยครับ
ที่กัน <laughs> ตัวนี้มันจะมีหอมมันจะดีกว่า
มีหัวความ
แต่ลูก
ซุ่มห้องเขามาเฮียน ปี512เขามาเฮียนปวชปีหนึ่ง รุ่น
512
เฮียนสร้างทองนะก็ไปเฮียนพระนครเหนือตีโทเอกเครื่องกลอยู่พระนครเหนือ หลังสุดมาเป็นรองอธิการอยู่ปทุมวันเกษียณอยู่ปทุมวัน เป็นหัวหน้านักเรียนอยู่ปทุมวัน ที่ตีกูเทียนถวายดีๆ
โอ้สมัยอ้าย
นี่บอกนิดหน่อยฟังว่านี่แหละศิษย์เก่าไทยเยอรมันที่ไปเป็นหัวหน้านักเรียนอยู่ปทุมวัน
กูเต้นสบาย
อุเทน ใส่คืออุเทนเลย
คือสมัยไอ้
สมัยไอ้
ใช่สมัยดังๆเรื่องนะ
ไปเป็นอาจารย์แล้วก็มาตีกอล์ฟหมดตังค์
อาจารย์หวดยัง
ยัง เดี๋ยวจะตีไก่ให้ดู
ได้เลย
เสียเงินมาเยอะแล้ว
ตีไก่แล้วครับ
ตีไก่
ไก่เบิด
ตีไก่
หิว ได้ล่ะ ไอ้กู
อ๋อ ใส่ไหนวะแน่บ่เห็นเลย โอ้โหตกอยู่ไหม
ต้องการความสนใจ
สนใจแน่สนใจแน่
ตกน้ำ ติดไป Let's go.
ร้อนแดดมากเลยครับ คิดว่าจะร้อนขนาดนี้ไม่น่าเพื่อน
ลองแพ้ ล็อกมีแพด้วยเหรอ
มันเป็นวันหรือเปล่า
น้ำมันไหลวะน้ำตกวะ
น้ำตกจริงครับ
สายแดดนะสายแดด มีอะไรกินมั่ง
มันกิ้งข้องอะไรกัน
สมมติเมืองคนปัญญาอ่อนขับรถ
เพื่อไปงานไหนงานนั้นก็ต้องมีเด็ก
เดี๋ยวได้
มันถือว่ามาใส่ ไปที่คู่ภาคครับ อย่าไปเหยียบบอลกินพัดเขาด้วยอย่าไปใกล้
มีก็เจ้าสีลงมาเอามาจอดยังมี เดี๋ยวรถคันนี้กับเบรกดีจัด
วิ่งจิก
เขาเจ้าสีลงกันเลยที่มี
เดี๋ยววนลูก
เดี๋ยวอาจารย์ปิงมาไหนก่อน
2 3
2 3ขึ้นไหนเดี๋ยวจะเข้าตี
100 200 300
ใช่ยัง300
รอไป
อ่อนพ่อบอก เดี๋ยว1 2 3ขึ้นยัง กิน
รอบ่
ตกเนิน
ว่าปังหาเอ้ยสูก็ทายย้อนแสง
ตอนนี้
เป็นทางง่ายบน อ้าวไปเรื่อยไปเปื่อย เป็นทาง
คืนนี้โอ้ยเชี่ยเดี๋ยว
กูมาขี่ทั้งฟุตบาทแล้วเหรอ
และตอนนี้ครับ พวกเราก็มาหยุดอยู่ที่ หน้าทางเขา นะครับ กีต๊อปนะครับเนี่ยกีฬากีต๊อป
กีตอ
นี่ก็คงเป็นภาพบรรยากาศสนามกอล์ฟนะครับ ตั้งแต่เช้ายัน4 โมงแลงตอนนี้4 โมงแล้ว
ถามแล้วครับ
พูดหน่อย
เรียบร้อยแก้วแตกหนึ่ง
เหนียว
แตกสอง
คุณชินกรนะครับ คนที่ 13/2 ครับถึงที่ 13/2 ครับ โอเคครับ
ผลดัง ของกีฬากอล์ฟกีฬาแห่งน้ำใจนะครับครับขอบคุณทุกท่านครับ
ครับขอบพระคุณครับผมนะครับ หัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดกอล์ฟ
นี่ก็เป็นบรรยากาศ ประมาณ 6:30ครับผม ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นงาน ครับก็จะเป็นประมาณนี้ของวันนี้ เอาไว้เจอกันครับ ผมเหนื่อยแล้ววันนี้
ให้อยู่กันไป
ลองพิษ
ตลอดชีวิต ใจหายบอกเคยลืมตนยังเป็นคนเก่า
งานฟรีแล้วก็ห้อยอีก
ไกล หากก่อนเด้อเมื่อฟ้าเป็นใจ
เอามาจบแล้วครับ กะจบแล้วแล้วครับคลิปนี้ก็ขออภัยหลายๆครับที่ บ่ได้ลงคลิปครับช่วงนี้ก็ติดโปรเจกต์ครับแล้วก็ต้องเรียนซัมเมอร์พร้อมครับช่วงนี้ก็ ไว้พอกันนะครับคลิปหน้า ต้องขออภัยมากๆนะครับที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิป ขออภัยจริงๆครับผมติดงานเยอะครับแบ่งเวลาแทบไม่ได้เลย ไป